โอ้โห เพลาหน้าซ้ายขาดละนะครับ อยู่ด้วย diff lock โอ้โห โอ้ยโอ้ย กลับบ้าน
ใจเกินร้อยเลยอ่ะ
มา
เครื่องฟรีไปงานนี้
สนับสนุนโดยนินเฟียเซนซิทีฟซิก้ามูดโฟม คลีนผิวอย่างอ่อนโยน ยิ่งล้างยิ่งบำรุง สนใจ Line ID @NC Shop หรือ Facebook นินเฟียไทยแลนด์ พี่วีรยุทธ์แกก็จะตัดสินใจนะครับ เป็นนักสู้คนหนึ่งนะ แกเป็นช่างซ่อม มอเตอร์ไซค์ฮะ แกจะคล่อมลงเลยเหรอ ถ้าคล่อมต้องแม่นนะ
ไม่แม่นนี่แปะนะพี่
แล้วแต่พี่เลือก เป็นการเลือกล้อขวานะครับ ล็อกล้อขวา 4x3 ตามสูตรนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็ ต้องพยายามศึกษานิดนึงนะพอมีเรื่อง free lock นะครับ ตัดล็อกจากเพลา บอกลายคนเดียวนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ เป็นการสู้นะครับว่าล่องขวางนี้จะทำยังไงนะครับ โอ้ล้อยกเกินพอว้าวหักซ้ายคืนหน่อย เพราะว่าต้องเอาล้อซ้ายมารับหน่อย อย่าเบรกจึกอย่าเบรกจึก
อย่าเบรกนะอย่าเบรกนะอย่าเบรกนะ อย่าเบรกนะ
ออกซ้ายออกซ้าย
ออกซ้ายหน่อยเดี๋ยวหักออกอีกหักออกอีกหักไปอีกไปอีกอีก
โอ้โห คนขับเสียวหรือเปล่าไม่รู้นะคนชมเสียวครับ
ขวามาขวา
เนื่องจากรถไม่ได้ เซ็ต ยืดยุบเยอะ อันนี้อะไรหกอะพี่ น้ำ โอเคน้ำนะ
มานิดนึงติดไว้ฝั่งโน้นติด
เอาละเอาละมาละ
ถอยโยกโยก
คือล้อกันชน เอ้ยมุมเสียวเยอะไว้ให้
ไปนิดนึง
คือ กันชนตัวนี้อาจจะแยกล่างได้นะครับ
ขวาหมดค่อยมา หมดแล้วมาเลย
หมดยังพี่ อ้าวหมดแล้วหมดแล้ว
มาค่อยๆไหลมา
แกจะสู้นะครับ
ได้
หลังเต็ด ตอนนี้ปัญหาคือ
ถอยนิดนึง
diff lock หลัง
ฝั่งนี้ถ้าเดินมาดิ
ไอ้ diff หน้าซ้าย ปล่อยฟรีไว้
เพราะว่าพี่กัน
นะครับไม่พอ
พี่ขาพี่กับผมละตอนนี้ พี่อ่านเหลี่ยมขาดของเขา
มา
ไม่พอไม่พอ เอางี้ เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ก็ได้ปรับฟรีให้หน่อยไหม พี่กันพี่เดี๋ยวกันพี่เดี๋ยวให้น้องเขา ปรับข้างนี้ล็อกข้างนู้นฟรี อันนี้เรา save เขาเผาขาด ข้างนี้ล็อกไปปล่อยข้างนู้นดีกว่า
ปล่อยข้างนู้นฟรี
โอเคโอเค เราจะได้ save
หัวใจนี่นะไม่ขาดจะไม่กลับเลย
<laughs> เราจะเลือก ตอนนี้ล้อที่จะใช้คือล้อซ้ายไงนะเห็นไหมครับ ต้อง ขาดเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับพี่ <laughs> นี่ขนาดปล่อยข้างแล้วนะ อันนี้
โป๊ะซ้ายพี่ เอาพี่เดี๋ยวมันจะไปสองข้างนะ
ถอยถอย ไม่ก็
เอาให้ดูนะถอย
พี่คันชิตมีวินกลับได้
ตั้งรับกลับมาได้ไหม
มันจะไปต่อไม่ได้สิ
เอาไงพี่
ถอยตอนนี้ถอยไม่ได้ละ เดินหน้าก็ไม่ได้ คือ วินขึ้นครับ ไม่ออกอ่ะ
ไม่มีพี่
คือไม่ใช่หรอกพี่ไปเดี๋ยวพี่ก็เสี่ยงเปล่า
เรียบขึ้นเหรอ
อ๋อพี่จะวิ่งต้นไม้ได้มา มา ใช่ ขากลับมี มาคราวนี้เจ้าของจะใช้วินนะครับ ตอนนี้พี่เขาจะไปเลือกที่ล้อหลัง ล้อหน้าขวาล้อหน้าขวาล็อกละล้อหน้าซ้ายเพลาขาด เกิดมุมทะแยง โอ้สู้โอเค
ออก อะไรไม่ได้ไปเลย ไป
จะสู้ด้วย ยากอยู่ โอ้โห
นี่มันเนินนี่มันสูง นี่ต้องออก พูดหน่อย ออกฝั่ง
เฮ้วินขึ้นดีกว่ามั้ง โอ้พี่แกสู้จริงๆนะ ผมลา ยอมใจแกจริง โอ้โห เพลาหน้าซ้ายขาดละนะครับอยู่ด้วย diff lock โอ้โห โอ้ยโอ้ย
สุดยอด
<laughs>
เกินร้อยเลย
ไปขวาไปขวาไปขวา
กลับบ้าน
ใจเกินร้อยเลยอ่ะ
<laughs> มา
ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีไปงานนี้
มาครับเท่าแก่ก๊อฟครับเอ้าจัดการเลยครับรีโวครับ
ขึ้นรถกลับครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ อีก10 นาที6 โมงเย็นครับ เราไปดูนักสู้ครับพี่ วิรยุทธ์ครับ ยังสถิติของพี่วิรยุทธ์นี่เจอกับบกนี่ <laughs> ยังสม่ำเสมอนะครับ เจอทุกครั้งเพลาขาดทุกครั้ง
เลี้ยวไม่ได้ใช่ไหม
ได้ละ ที่มันทำอย่างนี้
ล็อกไปแล้วเหรอสโป๊ไปแล้วเหรอ
มันโป๊ไปเอง
เออโป๊ไปแล้วตอนไหนมู่
แล้วตอนมันดีตักจะยิ้มโห
อ๋อ
อันนี้ฟรียังครับฟรีคู่ละ
ข้างซ้ายอ่ะ
ข้างนี้แข็งอ่ะ
อ๋อข้างซ้าย
เราจิ้มล็อกมาหมุนเหรอหมุนเหรอ
ซ้ายมือขาดก่อนหน้าเลย
ข้างขวาข้างขวาปลดได้
ถ้างั้นมีการค้ำ
ติด
free lock นะครับ อาจจะแค่ free lock โป๊ะเปล่าอะไรถูกกว่ากันครับ free lock โป๊ะกับ
ที่ล็อกแพงครับ
free lock แพงกว่าเพลาถูกกว่า
ครับ
อันนี้อาการประมาณเท่าไหร่ครับเส้นนี้
ถ้าของ GSP ผมดูแล้วมัน961 บาท ถ้าทั่วไปก็650
หัวนอกหัวในด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็
หัวนอกครับหัวนอก
ราคาทั้งสิ้นประมาณเกือบ3,000ครับ
อ๋อ
3,000แล้วแต่ที่
ทำไมเราถูกจัง free lock มันแพงกว่า free lock 3,500 4,000
4,500 ครับ
3,500
4,500นี่ขาดนอก
หัวนอกขาดคานี่อยู่ตรงนี้ครับหัวนอกขาดคาไอ
งานหน่อยพี่งานหน่อยงานหน่อย
เนี่ยเห็นแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยรู้แล้วเนี่ยอาการเนี่ยมันจะขาดอย่างเงี้ยทรงอย่างนี้เลย
เพราะอะไร ดื้อ
ไม่รู้เลยมันก็อย่างเงี้ยของผมก็อย่างเงี้ยหัวนอกขาดอย่างเงี้ย
อือหือ
เศษอะไร
หัวนอกขาดนะครับ
อ๋อเศษเพลา
เศษเพลา
กิบล็อก
จิบล็อกจิบล็อกหัวเขา
กิบล็อก
เอาโยนไปใน
คราวนี้ถ้าเรามี
เดี๋ยวเอาผ้า
พูดง่ายๆนะครับถ้า
มาจับ กระดาษเอากระดาษมาจับ
เราไม่มีดุมล้อเนี่ยนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเราก็ออกจากป่าแบบ 4x2 แต่ถ้าเป็นพวก free lock แตกต้องมีดุมเก่าด้วย
ปักรถนี้
หลังรถมันต้องไปโจกไป่ไหนโจกเสร็จหลังรถ
นี ดูหัวก่อน
ขาดตรงกิฟล็อกพอดี
ไอ้ตรงที่มันบากตรงนี้ใช่ไหม
ครับใช่
มันเหมือนบากเพื่อให้มันตื้นมันก็เลยไม่รู้เกี่ยวเปล่า
ใส่กิฟล็อกกัน
เลยจิบล็อกอยู่ลองจิบล็อกอย่างนั้น
กันดิ้นเนี่ย
ครับ
กันมันหุบเข้าไป เพราะว่าเวลาเรา ล็อกอ่ะอันนี้มันจะดันมาข้างใน
ครับ
การแกะตัวนี้หุบเข้าไป มันต้องล็อกไว้
ครับครับ วันนี้ก็ จบนะครับสำหรับสนามนี้นะฮะสวยงาม6 โมงเย็นอีก2
10,000
นาทีพอดีครับ
แล้วก็ทำลายสถิติ
นะ พี่วีรยุทธ์เดี๋ยวจะส่งคลิปให้นะครับพี่
กี่สนามแล้วพี่ที่กลับบ้านโดยครบ 4x4
ไม่เคยเลยครับ
กลับ 4x2 ยันเลย
ไม่เคยเลย
สนับสนุนโดยนินเฟียเซนซิทีฟซิก้ามูดโฟมคลีนผิวอย่างอ่อนโยน ยิ่งล้างยิ่งบำรุง สนใจ Line ID @NC Shop หรือ Facebook นินเฟียไทยแลนด์